สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำรอบเย็นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ครับ ยังไงก็อย่าลืมครับ กดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้ หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเรานะครับ ก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลย ก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็สามารถที่จะรับลิงก์ในส่วนของห้องซูมเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็จะเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ครับ ช่วงก่อนที่จะขึ้นไลฟ์นะครับ ก็เข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับสวัสดีคุณเทอร์โบด้วยนะครับ สวัสดีคุณรีคูด สวัสดีครับ อ่า ทรงตรง ทรงตอนนี้คง sideway ยาว ทองลง สวัสดีครับ ทองลงใหม่ครับ ตอนนี้ sideway ยาว หวังว่านะครับ ก็อยากให้ sideway อยู่ครับ จนตัวเลขตอนสามสี่ทุ่ม อ๋อ รอตัวเลขสามสี่ทุ่ม ดีครับ sideway ครับ ยกตัวขึ้นมาก่อนได้ครับ ไม่ ไม่ว่า ยกมาเลย สักห้าเหรียญสิบเหรียญอะไรอย่างเงี้ย พอแล้ว <laughs> เออ ใครอยู่ในห้อง <laughs> รู้ดีนะ ยกมาก่อนใช่ไหมนะครับ อ่ะ โอเค มาที่ภาพเดือนนะครับ ภาพเดือนต้องบอกว่าเดือนนี้ยังลุ้นการปิดโดจิอยู่นะครับ หรือเอาง่ายๆ คุยกันง่ายๆ อย่าเป็นสัญญาณลงก็พอ เป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไม่ใช่สัญญาณลงนะครับ โอกาสที่จะเกิดขึ้นก็สองในสามใช่ไหมเพราะมันมีขึ้นลงแล้วก็ sideway ใช่ไหมมี uptrend เป็นแท่งบวกนะครับ เป็น doji แล้วก็เป็นแท่งลบ ก็อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เป็นแท่งลง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับขา buy ทั้งหลายนะครับ ไปเอาเป้า หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ครับ เป้าหมายนะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของภาพ week ผมอาจจะไปเร็วๆนะครับ เพราะว่าภาพเดือนภาพ week เนี่ยคุยกันค่อนข้างเยอะละนะครับ ในช่วงเช้าแล้วก็ในช่วงของบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์นะครับ แล้วก็บางทีภาพมันไม่ได้เปลี่ยนตลอดเวลาเนาะ พวก time frame ใหญ่นะครับ บางทีอาทิตย์หนึ่งอัปเดตกันครั้งหนึ่งนะครับ อาทิตย์หนึ่งอาจจะสองครั้งแล้วแต่ช่วงสภาวะตลาดเนาะ แต่ยังไงการอ่านสัญญาณเนี่ยก็ควรจะอ่านเมื่อไหร่ ถ้าเกิดเป็นแท่ง week ก็ควรจะเป็นตอนที่จบ week นะครับ ก็คือทุกๆสัปดาห์ แท่งเดือนก็ควรจะเป็นทุกๆเดือนด้วยซ้ำนะครับ เดือนละครั้งนะ จบแล้วค่อย อ่านหรือวิเคราะห์มันนะครับ แต่ว่าในระหว่างเดือนเราก็ต้องตามดูครับพฤติกรรมบางทีราคาลากขึ้นลากลงนะ ก็จะได้ไปเตรียมตัวกันต่อได้ มากันที่ในส่วนของแท่ง week นะครับ แท่ง week ก็ต้องบอกว่า ลุ้นสัญญาณกลับตัวเข้า ในสัปดาห์นี้เหมือนกันนะครับ แต่แท่ง week เนี่ยมันจะไปจบเมื่อไหร่จบวันศุกร์ ไอประเด็นสำคัญนะคือวันพุธ วันพุธคืออะไรวันปิดเดือนเนี่ยพรุ่งนี้ครับ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยขอให้ราคายกมาก่อนสูงๆสักหนึ่งเจ็ดหกศูนย์อะไรอย่างเงี้ยหนึ่งเจ็ดหกศูนย์หนึ่งเจ็ด ห้าห้า วันพุธขอราคาแถวๆนี้ เพื่อที่จะไปจบและปิดแท่งเดือนด้วย นะครับแล้วยังไงซะวันศุกร์อาจจะพักตัวลงมาแล้วปิดแบบนี้ได้ไหมได้ปิดแบบนี้จริงๆถ้าเกิดว่า วีคทั้งวีคปิดแบบนี้ก็พอใจแล้วนะนะครับลุ้น ลุ้นการ rebound ได้ใช่ไหม ก็ยังพอลุ้นการ rebound ได้ ก็ถือว่า ถ้าเกิดเป็นสัญญาณของแท่งเทียนยังอยู่ในจุดที่ น่าพอใจแหละ นะครับแต่ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรอดูครับว่าวันนี้จะมีแรงซื้อขึ้นมาไหมนะครับ เริ่มต้นกันตั้งแต่ทุ่มสองทุ่มสามทุ่มกันไปเลยใช่ไหมตัวเลขเริ่มไล่ๆข่าวเริ่มไล่ๆมาก็เดี๋ยวรอดูครับ ว่าจะยกตัวได้หรือไม่นะครับ มาที่ภาพของ day ครับภาพ day จริงๆเมื่อวานนี้สัญญาณกลับตัวนะครับ นะสัญญาณแท่ง day เมื่อวานเป็นสัญญาณกลับตัว วันนี้ให้น้ำหนักปิดบวกนะครับ วันนี้ให้น้ำหนักปิดบวก ตอนนี้ยังอยู่ในแดนลบครับ แต่ความน่าจะเป็นมันมันไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ปิดบวกเนี่ย พอเขียนบวกแบบนี้ก็คิดว่าโดจิเนาะ นะครับอ่ะบวกแบบนี้แล้วกันอ่ะ อ่ายังนี้ตอนนี้ยังอยู่ในแดนลบ แต่ก็อย่างที่บอกแหละ ความน่าจะเป็นไม่ได้เสมอไปมันอาจจะลากลากสวนลงมาได้ไหมได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ถูกไหม ยิ่งอย่างที่ผมบอกแหละช่วงไหนที่ข่าวเยอะๆเนี่ยบางทีภาพทางเทคนิคเนี่ยอาจจะลดน้อยถอยลงไปด้วยซ้ำ ข่าวมันจะทำลายทุกอย่าง นะครับแต่ว่าเป็นภาพเล็กๆนะภาพใหญ่เนี่ยผมผมมองว่าภาพใหญ่ข่าวไม่สามารถที่จะทำลาย สัญญาณภาพใหญ่ได้ถ้าไม่ใช่ข่าวใหญ่จริงเช่นสงครามหรือเกิดสงครามกลางเมือง เกิดจลาจลหรืออะไรพวกนี้ผมว่าไม่ไม่ อย่างถ้าเกิดยิ่งถ้าเกิดเป็นภาพของ วีคของเดือนเนี่ย ผมว่า ข่าวเล็กๆอย่างการประกาศตัวเลขพวกนี้ ไม่ได้มีผล นะครับคือมันมีผลแหละมันมีเอฟเฟกต์แต่ช่วงกรอบมันช่วงกรอบมันแคบอะครับ ถูกไหมแต่เทรนด์วิเคราะห์ภาพใหญ่ภาพเดือนภาพ week เนี่ยกรอบมันเป็นร้อยเหรียญนะ นะเพราะฉะนั้น บางทีการเหวี่ยงมันอยู่ในกรอบใน ช่วงราคามันก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้น ภาพเล็กๆอาจจะถูกทำลายด้วยข่าวได้ นะครับแต่ภาพใหญ่ผมยังเชื่อว่าทำลายกันยากครับนะสำหรับภาพใหญ่ อย่างเมื่อวานเนี่ยพาเวลมาเอาจริงๆเรามาลองลองมองย้อนดูนะครับ มันก็คือแค่แท่งนี้เองถูกปะเอ้ยไม่ใช่ขออภัย วันที่พาเวลมาวันศุกร์เนี่ยครับ มันก็แค่นี้เองไหม ถ้าเอาดีๆเนี่ยเอาภาพ อืมโดยรวมนะครับ นี่คือโดยรวม และนี่คือพาเวล อะไรคือความแตกต่าง เราเห็นแบบนี้บ่อยมากๆถูกไหมแท่งที่จีนที่แท่งที่มี volume แบบนี้มีบ่อยมากๆครับมัน ผมผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับมันสักเท่าไหร่อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา เราไปตื่นตระหนกกับข่าวมาก นะครับแต่เข้าใจแหละกับคนที่เล่นใน time frame อย่างเช่น สิบห้า หนึ่งชั่วโมงมันก็ได้เห็นการวิ่งกันบ้างแหละถูกไหม แต่พอเรามาดูภาพใหญ่ นี่ day เนี่ย day ยังถือว่าอาจไม่ไม่ได้ใหญ่มากแล้วนะครับ ถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้น ผมส่วนตัวเองก็ข่าวอาจจะมีการ จะพูดยังไงดีมีอาจจะมีเอฟเฟกต์บ้าง แต่ข่าวหนึ่งข่าวไม่สามารถเปลี่ยนเทรนด์ได้นะครับ ผมต้องบอกแบบนี้ ในเทรนด์หนึ่งเทรนด์ต่างหากล่ะที่มีเป็นร้อยข่าวเลยครับ ไม่เชื่อคุณไปลองนั่งไล่นับข่าวดูแล้วกันแต่ผมไม่ไปนั่งนับด้วยนะนะครับเนี่ยเอาจากต้นเทรนด์ตรงนี้ตั้งแต่มีนาเนี่ย ถึงปัจจุบันเนี่ยเอาเอาเอาก่อนเบรกก็ได้ อ่า July คุณไปนับดูเลยมีกี่ข่าว เป็นร้อยข่าว แต่คือเทรนด์เดียวนะ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าข่าวหนึ่งข่าวมันเปลี่ยนเทรนด์ไม่ได้ถ้าไม่ใช่ข่าวใหญ่ จริงๆนะครับ ข่าวใหญ่จริงๆอาจจะเป็นอย่างที่ผมบอกอ่ะ อาจจะเป็น เหมือนสิบเอ็ดกันยาอีกครั้งหรือเปล่า อันนั้นคือข่าวใหญ่จริงๆไอ้ไอ้ไอ้พวกเนี้ยจะมีผล นะครับคือเป็นข่าวนอกตารางเป็นข่าวที่ ไม่ได้เป็นตัวเลขทางเศรษฐกิจไม่ได้เป็นเรื่องของการบริหารเพราะตัวเลขพวกนี้ผมเชื่อว่า สภาวะเศรษฐกิจถดถอยอ่าหรือสภาวะเงินเฟ้อนักวิเคราะห์กองทุนเขามองข้ามช็อตกันมาเป็นปีแล้วครับ ถูกไหม ถามว่าสภาวะเงินเฟ้อแล้วจะปรับดอกเบี้ยเนี่ย ถามว่าเอาจริงๆอะรายใหญ่เขาไม่เก็บของกันตั้งแต่แถวนี้แล้วเหรอ แล้วช่วงนี้ปลายทางของเขาแล้วหรือเปล่า อันนี้ในมุมใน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 มุมหนึ่งนะครับในมุมหนึ่งนะไม่ใช่ว่ามันเป็นแบบนี้นะ อันนี้พูดให้ฟังถูกไหม เราอาจจะมามองว่าเอ้ยเขาไปกดกันตั้งแต่เนี่ย นักเก็งกำไรเนี่ยเขากดกันว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันถูกเทขายกันมาตั้งแต่ ต้นเดือนกรกฎาถูกไหม แล้วซื้อกลับกันเนี่ย หลังจากมีการประกาศตัวเลขด้วยซ้ำ ถูกไหมนั่นหมายความว่าไง สุดท้ายแล้วกราฟอ่ะ มันสะท้อน ความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นออกมาก่อนแล้วมันสะท้อนการตัดสินใจของนักลงทุนออกมาก่อนแล้ว ถูกไหมอันนี้แค่เก็งกำไรแค่แค่ตอนปรับขึ้นดอกเบี้ยตอนกรกฎาใช่ไหม อ่าแค่นั้นเอง ไอ้พวกนี้นี่คือธีมของของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยทั้งหมดหรือไม่ ที่มากี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ช่างอ่ะไอเนี้ยคือทั้งหมดหรือไม่ ไอเนี้ยคือรายเดือน นะครับอันนี้แชร์มุมมองให้ฟังนะครับแชร์มุมมองให้ฟัง นะเพราะฉะนั้นผมมองว่า เราต้องคิดมองข้ามช็อตไปถ้าเกิดคนเล่นยาวต้องมองข้ามช็อตไปเฮ้ยนักลงทุนเขาอะไร เพราะนั้นถ้าคุณยิ่งเล่นสั้นอ่ะคุณมาตื่นตระหนกกับข่าวมากบางทีมันมีเอฟเฟกต์แค่สั้นๆครับ แต่ในภาพใหญ่ต้องดูว่ากำลังทำอะไรอยู่ นะ โอเคพูดให้ฟังเฉยๆ <laughs> เอาจริงๆมัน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 อย่างคนที่จะเล่นข่าววันนี้อย่างที่ผมบอกแหละว่า บางครั้งเราโฟกัสกับอะไรแบบเนี้ยมากไปหน่อยเข้าใจแหละเล่นสั้นนะครับแต่ว่าก็ต้องมองภาพรวมไปด้วยนะครับว่าภาพรวมตอนนี้มันเป็นยังไงซึ่งตอนนี้ภาพรวม day เองเราก็ให้น้ำหนัก อะไร sideway up ในกรอบ กรอบเดือน นะครับก็เป้าหมายหนึ่งแปดห้าศูนย์นะครับตัวเลขกลมๆ นะครับ ก็เดี๋ยวที่เหลือก็ต้องรอดูแหละว่าพฤติกรรมนะครับที่เรากำลังมองอยู่ว่าเฮ้ยไอชุดนี้น่าจะเป็น wave หนึ่งที่เราคุยกันไอชุดนี้ wave สองเรากำลังรอ wave สามอยู่ เพราะนั้นการจะตั้ง wave สามตอนนี้ถ้าเกิดมองใน day เนี่ยอาจจะสูงสักหน่อยหนึ่งสักหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ขึ้นมา หนึ่งเจ็ดหกห้าขึ้นมาอันนี้อาจจะเป็นการตั้งเทรนของอะไร ของ wave สาม แต่ถ้าเกิดใครมีฝีไม้ลายมือซะหน่อยมาตามหาพฤติกรรม สัญญาณการกลับตัวของปลายคลื่นสองได้ไหม ก็ไม่ได้ผิด รับความเสี่ยงได้มากกว่าราคาคุณก็ได้ดีกว่าคนอื่นแต่ ก็มีโอกาสที่คุณจะโดน เอส แอล ก่อนคนอื่นด้วยเหมือนกันถูกไหม ก็มันจะมีคนทั้งสองจำพวกอย่างพวก follow trend อาจจะมารอเข้าหนึ่งเจ็ดหกห้านะครับอันนี้เอาแบบ safe safe หน่อยรอราคากลับมายืนอีกกลุ่มหนึ่งรับความเสี่ยงได้มากหน่อยก็จะหาจังหวะการสวนเทรนนะครับ ตามแนวรับตามสัญญาณตามวิชาการศึกษาการกลับตัวมาแต่ละ วิชานั่นแหละ ก็เดี๋ยวไปดูภาพสี่ชั่วโมงกันก็ไปดูเรื่องของ pattern นะครับ เอาเป็นว่า วันนี้ยังให้น้ำหนักปิดบวกนะครับ แต่ก็ต้องรอลุ้นว่าใช้วิชาใช้ skill ใช้ความสามารถกันดูนะครับแต่ส่วนตัวผมเองก็ ก็รอ <laughs> ให้ทำอะไรอ่ะก็รอรอกับตัวเท่านั้นเองนะครับก็อย่างที่บอกนะมันมีมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ฟังแล้วลองไปวิเคราะห์ผมไม่ได้บอกว่าเอ้ยสิ่งที่ผมพูดมันจะถูกเสมอไป ลองใช้วิจารณญาณ ส่วนตัว ดู นะครับว่าเอ้ยสมเหตุสมผลหรือไม่ที่จะเชื่อ หรือเลือกที่จะไม่เชื่อนะครับ อย่างที่บอกแหละ ชุดนี้คืออะไรครับ wave สอง ของเดือนไอ้ของ day ถูกไหมสิ่งที่เราต้องทำคือการหาปลายเทรนหรือสัญญาณการกลับตัวตรงนี้ เพราะอะไรเรามองว่าจะเกิด wave สามเกิดขึ้น อ่าถูกไหมเรากำลังลุ้น wave สามเกิดขึ้น แต่มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่ออะไร ถ้ามองที่ day อ่ะ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ถึงหนึ่งเจ็ดหกห้าถูกปะอันนี้คือการเบรกของ day จริงๆ เพราะฉะนั้น ถ้าใครแบบเอ้ยรักความเสี่ยงหน่อย อยากจะเข้าสู้หน่อยอ่ะสัญญาณก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้นะครับ member เราก็เก็บของกันใช่ไหมเพราะอะไรก็อย่างที่บอกนะ เรากำลังหาจุดกลับตัวของปลายทางไว้รู้หมดเลย <laughs> ไม่ได้ <laughs> เราเราแนะนำไม่ได้นะครับ คนช่องเราแนะนำไม่ได้นะครับ นะ เออก็เอาเป็นว่าจุดนี้ก็เป็นจุดที่ทดสอบเป็นจุดที่มีการ retest นะครับ มีการ retest การทดสอบเทรนด์นะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าเก็บของน่าซื้อนั่นแหละ ถูกไหมเพราะอะไรเราเก็งว่านี่คือปลายของ wave สองเท่านั้นเอง แน่นอนถ้าพลาด เอส แอล ก็ต้องบีบเข้ามาให้ใกล้ เพราะอะไรคุณกำลังสวนเทรนด์ของ wave สองอยู่ ถูกไหมก็ตามกลยุทธ์กันไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอ่ะมันได้ล่ะ สมมุติถ้ามันได้ คุณจะได้ต้นทางได้ของตั้งแต่ต้นทางแล้วอะไรไปเอาเป้าด้านบนก็พิจารณาดู จุดที่ follow trend อีกจุดหนึ่งที่น่า follow ที่คิดว่า break มาแล้วน่าจะ follow ต่อได้ก็คือบริเวณแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ห้าสิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ประมาณนี้ หนึ่งเจ็ดสี่ห้า ถึง หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ไอ้ตรงนี้แหละ หรือไอ้ตรงนี้แหละ ดี หนึ่งเนี่ย ก็จะได้จังหวะไวกว่า หนึ่งเจ็ดหกห้า แต่สมมุติสาย follow คุณได้ออเดอร์กันมาแถวนี้ คุณต้องไปลุ้น หนึ่งเจ็ดหกห้า อีกทีหนึ่ง นะ อาจจะไม่ผ่านก็ได้ ถูกไหม นั่นแหละครับ ความเสี่ยง เพราะอะไรถ้าเกิดคนรอเข้า day เขาไปรอเข้าข้างบน คนที่รอเข้าสี่ชั่วโมง อ่ะอาจจะมาเข้าแถวนี้ follow trend สมมุตินะ แต่สมมติขึ้นไปแล้วไม่ผ่าน อ่ะ ขึ้นไปแล้วไม่ผ่าน หนึ่งเจ็ดหกห้า ทุบกลับมา เอส แอล อ่ะ ไอคนสี่ชั่วโมงอ่ะโดน แต่คนที่รอเข้า day อ่ะไม่โดน อ่ะ เห็นไหม นี่คือผมถึงบอกว่า คนที่เสี่ยงมากกว่า คุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงตรงนี้ให้ได้ แต่ถ้าคุณได้ราคามา หนึ่งเจ็ดสี่ห้า หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ อ่ะ สมมุตินะ แล้วคุณได้ออเดอร์ แล้วมันวิ่งไปแล้วมันผ่าน หนึ่งเจ็ดหกห้า แน่นอนคุณก็ได้ ระยะค่าความเสี่ยงตรงนี้ไง ประมาณสักยี่สิบเหรียญ นั่นคือสิ่งที่คุณจะได้ราคาที่ดีกว่าคนเล่น day ก็พิจารณาดู มันไม่ได้มีถูกไม่มีผิดแหละครับ มันแล้วแต่มุมมองแล้วแต่ระยะที่คนเล่น ถูกไหมนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ นี่เป็นภาพของสี่ชั่วโมงนะ ยังให้น้ำหนักครับว่า คาดว่านี่จะเป็นปลายทางของเวฟสองก็ได้ ยังไม่รู้ว่าจะกลับขึ้นตรงไหน นัยยะสำคัญที่กดดันราคาอยู่คือ ดี หนึ่ง ครับ ผ่านได้ก็เริ่มเป็นสัญญาณว่าจะกลับตัวขึ้น แต่มาลุ้นไฮอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ หนึ่งเจ็ดหกห้า ให้หลุดยืนให้ได้ก่อนนะ ก็เป็นสองระยะครับที่น่ามองน่าติดตามเนาะเมื่อวานก็ลงมาทดสอบและยกก็ถือว่าเป็นสัญญาณเป็นจังหวะที่ที่ดีที่น่าสนใจนะครับ และราคามีการ collapse มีการทับซ้อนกันแล้ว ใครพอจำได้ก่อนที่จะทุบลงมานะครับ เราเห็นสัญญาณอะไร ก็เห็นการ collapse นี่แหละถูกไหมที่เราคุยกันนะครับ เป็นสัญญาณการ sideway ช่วงปลายเทรนด์เหมือนกัน อ่า เนี่ย sideway ช่วงปลายเทรนด์แล้วราคาก็ทุบ พอหลุดแล้วก็ทุบกลับมา รอบนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ก็คาดว่าจะ sideway ตรงนี้แล้วพอหลุดก็ไปต่อนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะสร้าง pattern แบบไหนยังไงออกมานะครับ ไปดูหนึ่งชั่วโมงนิดนึงมีอะไรน่าสนใจหรือไม่ ก็ยังใช่ไหมมีการทิ้งหางทิ้งราคาลงมาอยู่ครับ เมื่อสักช่วงบ่ายๆที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูครับ คือถ้าเกิดว่ามันหลุดตรงนี้ลงมานะ ผมมองว่าอาจจะกลับลงมาทดสอบบริเวณนี้อีกครั้งหนึ่งได้ แล้วเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวค่อยพิจารณาเก็บของใหม่สมมุติตรงนี้ อาจจะหาจังหวะเข้าซื้อนะครับ เอากรอบเล่นกรอบ คนเล่นชั่วโมงก็เล่นเท่านี้นะนะครับ คนเล่นชั่วโมงก็เล่นเท่านี้ ภาพเดิมกลยุทธ์เดิม ชั่วโมงเอาเท่านี้ไปก่อน อย่าเพิ่งไปหวังไกลสำหรับชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับชั่วโมง ก็จุดหนึ่งถ้าเมื่อสักครู่เราคุยกันถ้าเป็นสี่ชั่วโมงจังหวะ follow จุดเริ่มต้นเท่าไหร่หนึ่งเจ็ดสี่ห้าถูกไหมจุดเบรกของ day หนึ่งเจ็ดหกห้าก็เป็นต้านใหญ่นั่นแหละ แต่พอมาชั่วโมงครับก็หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดสามแปดใครที่เป็นสาย follow trend ก็น่าเล่นนะครับ มีโอกาสลุ้นได้ ก็ไปลุ้นกัน ก็ถ้าหลุดบริเวณนี้ออกมาขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวมาเล่นกับกรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นกรอบไปแล้วก็หลุดหนึ่งเจ็ดสี่ห้าได้ก็ไปลุ้นหนึ่งเจ็ดหกห้าอีกทีหนึ่งเป็นระยะไปนะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่เห็นการกลับตัวตรงนี้ส่วนตัวผมตอนนี้ผมไม่ได้มามองออเดอร์ชุด sell สักเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวนะ เพราะว่าราคาค่อนข้างจะใกล้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ซึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย คือจุดเปลี่ยน นะครับ คือจุดเปลี่ยนของทั้งหมดนะครับ ก็จริงๆจะมี หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งหกแปดศูนย์ นะครับ สองจุดที่ ที่ต้องเฝ้ารอนะครับ ในโซนนี้เป็น dead air เลยแหละ ที่ ต้องนั่งมอง เพราะไม่รู้ราคาจะเลือกข้างไหน ถูกไหมสมมติราคามาเข้าโซนแล้ว แล้วยกกลับเข้ามาอยู่ใน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บวก ก็เป็นจังหวะกลับเข้าซื้อ แต่ถ้าเกิดหลุด หนึ่งพันหกร้อยแปด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ลงไป ก็ต้องเป็นจังหวะไล่ short กันละทีนี้นะครับ ก็ยังเป็นโซน dead air ตรงนั้นอยู่ก็เลยไม่ได้มองฝั่ง short สักเท่าไหร่นะครับ เพราะถือว่าราคาใกล้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ใกล้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เนี่ย เป็นโซนของถูก ถูกไหม เพราะเราจะเอาเป้ากัน หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะครับ กรอบราคานะ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ถูกไหม โซนนี้คือโซนของถูกแหละ ก็ฝากไว้พิจารณานะครับ นี่ก็จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราใน รอบค่ำวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ ยังไงก็อย่าลืมครับ กดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้ อ่าสวัสดีคุณแอมแอมด้วยนะครับ สวัสดีคุณมนัสนันด้วยนะครับ สวัสดีคุณนันทิพย์ขออภัยนะครับ เมื่อสักครู่คอมเมนต์ผมเหมือนไม่ขึ้นนะนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยไม่ได้ตอบนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆในกลุ่มก็จะได้ ลิงก์ในส่วนของห้องซูมด้วยนะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันในห้องซูมกันได้นะครับ ก็ทั้งไลฟ์ไลฟ์ทั้งสองรอบทั้งเช้าและเย็นเนี่ยนะครับในกลุ่มเนี่ยก็จะ ได้รับลิงก์ห้องซูมเข้ามาพูดคุยเปิดห้องกันก่อนก่อนที่จะขึ้นไลฟ์นะครับ แล้วก็พูดคุยอัปเดตข่าวสารข้อมูล การเทรดก็จะมีเพื่อนๆมาแลกเปลี่ยนกันด้วยนะครับ ก็สามารถเข้ากลุ่มกันมาได้ ก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสำหรับค่ำนี้คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวใครที่รับชมกันอยู่ เดี๋ยวไปติดตามพบกันต่อในรายการของคุณโทนี่ นะครับ ใครที่เป็นมือใหม่นะครับ หรือใครที่ไม่มีเพื่อนเทรด หรืออยากจะศึกษา ไปพร้อมๆกันกับมือใหม่ ต้องบอกว่าคุณโทนี่เป็นตัวแทนของมือใหม่ของเรานะครับ ก็ได้ศึกษาได้เทรดไปพร้อมๆกัน ในมุมของมือใหม่ ก็สามารถไปติดตามรายการของคุณโทนี่ได้นะครับ ก็สำหรับ ค่ำนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้รอบเช้า ขอบคุณครับ